เดี๋ยวพี่ช่วยเล่าประวัติหลักเมืองให้เราฟังนิดนึงครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับผม
ก็ต้องเท้าความไปตั้งแต่ สมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่มาสงครามแล้วก็ไปตั้งหลักกันอยู่ที่กาญจนบุรีเก่าก็คือเมืองเก่า พอสงครามค่อนข้างจะสงบศึกแล้ว สมเด็จพระนั่งเกล้าก็เลยคิดว่าน่าจะย้ายเมือง ลงมาอยู่ข้างล่างจะดีกว่าเพราะว่ามันสะดวก ต่อการเดินทางต่อการค้าขายเนื่องจากตรงเนี้ย เป็นแม่น้ำระหว่างแม่น้ำไซโยกกับแม่น้ำศรีสวัสดิ์ซึ่งเราปัจจุบันก็เรียกว่าแควน้อยแควใหญ่มันบรรจบกันดังนั้นเมื่อมาตั้งอยู่ตรงนี้นะ การค้าขายก็ดีการคมนาคมก็ดีที่จะล่องไปข้างล่างเนี่ยมันก็สะดวกพระองค์ก็เลยจึง ลงมาสร้างเมืองใหม่ที่ ปากแพรกนะตรงนี้ ซึ่งสมัยนั้นก็ การ มันก็ต้องมีการลงหลักปักฐานอย่างเช่นถ้าเป็นบ้านเราเราก็จะต้องมีศาลพระภูมิใช่ไหมฮะแต่นี่เราสร้างเมืองเราก็จะต้องควรมีหลักเมืองที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวของประชาชนทั่วๆไป โดยที่ ตอนนั้นเจ้าเมือง ชื่อพระยาประสิทธิ์สงคราม พระยาประสิทธิ์สงครามเนี่ยมันมีหลายประสิทธิ์สงคราม ช่วงนั้นก็คือพระยาประสิทธิ์สงครามคนที่สอง ก็ได้รับ ทราบว่าจะต้องย้ายเมืองก็เลยมา ดูทำเลตรงนี้แล้วก็เลย เริ่ม วางหลักเมืองที่ตรงนี้ ก็มีพิธี โดยยึดเอาวันที่8มีนาคม ซึ่ง พศก็ประมาณ2374ก็ตามที่กำแพงเมืองนั่นแหละครับ ก็มาเริ่ม วางศิลาจารึกกันที่ตรงนี้โดย มีพิธี ก็ค่อนข้างจะเยอะรวมทั้งมีการก่อสร้างกำแพงเมืองใหม่ด้วยเพราะเดิมของเก่านั้นเป็นแค่เชิงเทินเนินเล็กๆก็สร้างกำแพงเมืองขึ้นมามีประตูเมืองมีอะไรทุกอย่าง เสร็จแล้ว เมื่อ สร้าง หลักเมืองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวของคนในสมัยนั้นว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้อง เป็นที่รวบรวมของบรรดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่จะให้คอยคุ้มครอง พวกเราชาวเมือง
เราหลักเมืองที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยเป็นหลักเมืองเก่าหรือว่าหลักเมืองที่ทำขึ้นมาใหม่อะครับ
หลักเมืองอันนี้ก็เป็นหลักเมืองเก่าเป็นลักษณะก็บอกว่าเป็นเสาหัวไม้ทรงมน
อื
นะครับเป็นหัวไม้ทรงมนซึ่งเป็นหลักเมืองเก่าตั้งแต่สมัยพ.ศ.
ม
2374นั่นแหละครับ
อ๋อก็คือย้ายจากทางนู้นมานี่ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ย้ายครับอันนี้มาตั้งหลักใหม่เลยครับ
อ๋อไปตั้งหลักใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เดิมอาคารหลังนี้ก็ไม่ใช่ ตั้งแต่จำความได้ผมอยู่แถวนี้ อาคารที่เป็นหลักเมืองนะเป็นรั้วสังกะสี เพราะว่าตรงนี้คือบริเวณของใจกลางเมืองทางซ้ายมือของผมตรงนั้นที่หน้าเทศบาลก็คือที่ทำการศาลากลางที่ทำการศาลที่ทำการอำเภอที่ทำการข้าราชการ
อืม
รวมทั้ง ผู้ เรือนจำก็อยู่ในตัวเมืองหมดเลยส่วนประชาชนที่ย้ายมาจากกรุงเก่าหรือจะมาจากเมืองเก่า
อืม
รัชกาลที่3ก็โปรดให้อยู่รอบนอกของตัวเมืองทางด้านทิศตะวันตกของตัวกำแพงเมืองก็จะมีชาวไทยชาวจีนชาวยวนและชาวหลายๆชาวก็มาอยู่ทางฟากถนนปากแพรกนี้ทั้งหมดครับ
อืมพี่ครับแล้ว ศาลหลักเมืองเนี่ยเป็นไม้หรือเป็นอะไรครับ
เป็นไม้ครับ
เป็นไม้อะไรครับ
อ้าว
พี่พอจะทราบไหม
น่าจะเป็นไม้สักหรือไงนะผมไม่แน่ใจนะครับ
เป็นไม้สักใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นไม้สักก็จะมีการจารึกไว้ว่าเราสร้างหลักเมืองเมื่อไรโดย
อืม
มี แผ่นทรายที่บรรจุข้อความว่าสร้างเมื่อไรมีอะไรบ้างนะครับเป็นแผ่นหินทราย ความกว้างของแผ่นหินทรายนี่ก็ประมาณ31เซนติเมตร
อืม
ความสูงจากข้างล่างถึงยอดบนนี้ก็ประมาณ97เซน และแต่ละ ตั้งแต่ท่อนบนถึงท่อนล่างเนี่ยมีตัวหนังสือภาษาไทยธนบุรี รัตนโกสินทร์เนี่ยทั้งหมด32บรรทัด
อืม
และข้อความเหล่านี้ ก็จะถูกคัดลอกไปใส่ไม้สักอีกด้านหนึ่งของตรงนี้เป็นข้อความมันเดียวกัน
อืม
ซึ่งตรงนั้นก็จะบอกว่าได้คัดลอกมาจาก แผ่นศิลาจารึกแผ่นนี้ นะครับ แล้ว ศาลาจตุรมุขอันนี้ก็มาสร้างเมื่อปีพ.ศ.
ครับ
2503ที่ อันเดิมที่เป็นของพญาประดิษฐ์สงครามนะมันก็รู้สึกจะเป็นสังกะสีมาเรื่อยถ้าผมจำความได้นะ
อื
แล้วก็มาสร้างเป็นจตุรมุขแทนขึ้นมาก็หลังจากนั้นเราก็มีการ
ม
ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมโน่นนี่จนกระทั่งมองเห็นในถึงปัจจุบันนี้นะครับ
อืม คือบริเวณศาลหลักเมืองเนี่ยถือว่าเป็นจุดกึ่งกลางของจังหวัด
ศูนย์กลางของเมือง
ของเมืองหรือว่าของจังหวัดอะพี่ข
ของเมืองครับ
องเมืองใช่ไหมครับ
ครับเพราะจังหวัดเราจังหวัดข้างนอกก็ยังมีเมืองอีกไม่เห็นเมืองไทรโยคเมืองสิงห์เมือง
อ๋อ
จะอะไรทางโน้นเยอะแยะนะครับ
คือจุดหลักศูนย์ตรงกลางของเมืองกาญอำเภอเมืองกาญใช่ไหมครับ
ครับครับ ตัวเมืองครับ
ส่วนใหญ่พี่พอจะทราบไหมครับว่า ผมเห็นคนมาแก้บนกันเยอะเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบนกันเรื่องอะไรแล้วก็ท่านจะแก้บนด้วยอะไรเนี่ยครับ
ก็ มันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับว่า อยากจะให้มีโชคมีลาภอยากจะให้เดินทางปลอดภัยอยากจะให้ ไม่โดนทหารก็มาขอบนบาน ศาลกล่าวที่นี่เมื่อสำเร็จผล คนเหล่านั้นก็จะนำมาแก้บน
คือมันแต่ละเรื่องที่เขาบนก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน
อืม
อย่างคนยกตัวอย่างง่ายๆว่าคนที่จะอยากจะเป็นทหารเป็นตำรวจ
ครับ
ก็มักจะบนในเรื่องวิ่ง วิ่งรอบ100รอบ200รอบอะไรวิ่งรอบศาลหลักเมือง แต่คนที่จะขายที่ดิน200ล้าน100ล้านอะไรเขาก็จะบนไปอีกอย่าง แล้วคนที่เรียน นักศึกษาอะไรต่ออะไรเขาก็จะบนไปอีกอย่าง
ก็คือได้ทุกเรื่องใช่ไหมส่วนใหญ่จะขอพรกัน
ของ นะ ของบนเนี่ยมันจะไม่ค่อย มันไม่ค่อยเหมือนกันหรอก แต่ถ้า บางครั้งก็ฮือฮานิยมไข่ต้ม ส่วนมากตอนนี้รู้สึกว่าไข่ต้มก็ยืนพื้นอยู่ หัวหมูไก่ต้ม เหล้าเบียร์ อะไรสารพัดมันมีหมด หัวหมู200 300หัวก็เคยมีคือเราขออะไรท่านเนี่ยส่วนมากมักจะสำเร็จ แต่นี่คือหมายว่าต้องพูดให้เป็นอ่ะขอให้เป็น แล้วก็ บนให้เป็น
อืม
ให้รู้จักบน ไม่ใช่บอกว่าขายที่ ได้สัก25 ล้านแล้วจะบอกว่าเอาไข่100ลูกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะมันไม่สมดุลกัน มันก็จะต้อง มีอะไรที่สมดุลกันมันถึงจะสำเร็จถึงจะได้แต่ก่อนมีคนทรง
มีคนทรงใช่ไหมครับ
ขึ้นสมัยก่อนเนี่ยมีคนขึ้นทรง
อ๋อ
ชื่อในอาบเป็นผู้คุมเรือนจำเรือนก้อนเรือนจำจะอยู่ตรงเนี้ย
ยังอยู่ไหมครับตอนนี้ยังอยู่ไหม
คนนั้นเสียไปแล้วก็ตั้งนั้นจะไม่มีแล้วไม่มีคนทรง
เสียไปแล้วใช่ไหม ก็ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ไม่จำใครเลย
อ๋อ
อยากได้อะไรก็มาขอไง
อืมแสดงว่าพี่เคยมาขอแล้วใช่ไหมครับ
ขอแล้วได้ตลอดสำเร็จค่ะ
สำเร็จไหมครับ อ๋อ
สำเร็จ สำเร็จแล้วก็สิ่งที่ขอก็จะมาแก้เขา ที่เราพูดไว้ว่าเราอยากให้อะไรเขาเนี่ยถ้าเราสำเร็จเราก็ให้
มาพี่มากี่ครั้งแล้วครับมา
โอ้มาบ่อยบ่อยมากสิ่งที่อยากได้ไงคือสิ่งที่เราหวังไว้ว่าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็
บ่อยนะครับ อ๋อก็คือจะได้ส่วนใหญ่ก็คือจะสำเร็จใช่ไหมครับ
คือได้จะได้สำเร็จที่เราตั้งใจไว้อย่างเงี้ยก็คิดว่าคงมีองค์อะไม่งั้นเขาจะมีงานเหมือน งานประจำปีของเขาทุกปีไง
แล้วส่วนใหญ่พี่ขอแล้วจะมาแก้บนยังไง
คนที่บนก็เขาก็บอกว่าให้บนอะไร เช่นหัวหมูไก่ผลไม้ <chuckles> ผลไม้น้ำแดงอะไรเงี้ยก็ใจก็ที่คิดว่าเอามาได้ก็เอามา
ครับ